ต่ออีกคลิปหนึ่งครับบาดนี้ นี่ครับคือเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับคงนี่ครับเบิ้งครับเบิ้ง
เอาไว้ไม่ปก
นี่ครับเดี๋ยวขั้นสมขั้นได้สมบูรณ์แบบครับ นี่กรงมานี่ครับนี่ขั้นไปพุ่นครับ สลิงมาใส่กับต้นครับ จักสีอยู่บ่อยู่มันมากอะไร นี่เนาะครับ เดี๋ยวครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวหาไม้มากันทางนี่ครับ หาขวานครับผม หาขวานใหม่ นี่นะครับ หาขวานประมาณนี้ครับ นี่ครับหาตาหน่อยกัน นี่ครับ เนี่ยอันนี้เฮ็ดเป็น หม่องมันยางขามครับนี่นี่ไม่ขวานครับเฮ็ดหม่องมันยางขาม ไม่เกิดใส่มันนี่นะครับ เฮ็ดมายางขามแบบนี้ครับหม่องนึง นี่นะครับ นี่ครับ อ๋อคือเคียงข้างสนอบานเนี่ย เอาให้ไม่กองไทยครับไม่สิสนัด ปล่อยเลย
ดีใส่คนเนี่ย
เบิ้งให้มันดีๆนี่นะครับเนาะ เห็นบ่เห็นบ่มือกล้อง
เห็นอยู่
เห็นอยู่บ่
แม่นบ่ชัดอันนี้ก็มึงวางกล่องคือกัน
เห็นนะครับ นี่ เฮ็ดหมองมันยางขามครับผม นี่เคียงปวด นี่ครับ มาทางนี้กับกาวมันเหยียบนี่นะครับ นี่เนาะ จะยิ่งดีจังเลย นี่ครับ เอาครับมันต่อไปคืออำพรางครับผม ติดข้างให้เบิ่งครับว่ามีข้างแบบใด ครับเดี๋ยว เสร็จเมื่อครับมันจะได้กิน ไว้เลยช่าง นี่ครับ
ดีใส่ตาย
พอดีดอก มาเลย ดูหน่อย นี่ครับ ผมครับเห็นมาท่านนี้ครับผม อะไรก็ได้ ใช่ยังไม่กล้อง น้องจำเลยครับ พี่น้องดูเบิ่งกัน นะครับ เอาในทางครับบัดนี้ เห็นมั้ยที่โอ้ ทางทางมาครับ เห็นไหมครับ ออกมาเห็นไหมครับพี่น้องดูเบิ่งกัน นะครับ ทางผมทางหอบจะหอบไปไกลครับจะหอบใส่ ทางข้ามก่อน นี่ว่างคนดินครับผมเลยกินดิน ง่ายๆครับผม บางทีก็ ทางยังไงครับ บางทีทางยังไงครับเด้อเห็นเห็น ครับเอาไม่ใช่ ครับทางเลย นี่นะครับ เห็นไหมนะครับเนาะ ทางกันหน่อยครับ ไม่ต้องเอานะครับผม บางๆก็ปิดปิดสลิงครับ เรียบร้อยครับตอนนี้ นี่แหละครับมองห่างบ่วง เห็นไหมครับสุดยอดวะ มาทางนี้ก็เหยียบครับผมขามาเหยียบเลย บ่พลาดคือว่าขับมันมากนะ นี่นะครับ สุดยอดครับผม เดี๋ยวครับผมข้างใช่ไหม มองเห็น เห็น อาทิตย์หน้าครับผมถึงมาเบิ้ง รอติดตามนะครับเด้อว่าเป็นยังไง ใส่เบิ้งแล้ว เปลี่ยนมือกล้องครับบัดนี้ กล้องมันบ้านนี่นะครับ นี่นะครับเนาะ รอเบิ้งอีกอาทิตย์นึงครับเด้อ รอติดตามครับมันจะมากเลยผมคิดว่ามาทางพี่ครับพี่ทางพี่ทางกันมา ครับทางพี่เหรอทางที่มารอติดตามครับผม วันที่ออกรูปแบบใด นี่ครับ อันนี้กั้นทางไว้บังคับให้มัน ครับไม่กั้นนะครับนี่คือไม่ มันงามไหมนะครับผม เบียดทางใหม่มันออกครับเบียดทางให้มัน มันยากครับผม นะครับ เนาะ นี่ครับเรียบร้อยครับผมมัดใส่ฝุ่นไว้ นะครับ เห็นอยู่นะครับเนาะนี่ครับบางๆเลย ตรงยังไรครับมาตรงยัง ปิดไปครับเนี่ย พอไปเห็น
ใช้อุปกรณ์ที่ใช้
บุกก่อนได้อีก
เอามาแค่นี้ติ
นี่เท่านั้นตัวก็ขวนเขาเสียขวนเขาเด็ ขวนเขาเมื่อกี้เนี่ยใช่แล้ว
ไปใส่
เนี่ย
เตรียมปลาใหม่ที่เดียวไปใส่
ไม่หนีปะ โอ้พี่ นะครับเนาะ นี่ครับทางกันมาเป็นงามเลยครับ
ทางไปเลยโอเค โอ้
โอเคนะครับผม ฝากไปที่นะครับผมเด้อฝากติดตามนะครับ รอเบิ้งครับอาทิตย์หน้าเป็นยังไงเดี๋ยวสิมีคลิปลงให้เบิ้งครับ มาลุ้นกันว่าสิไปได้หรือบ่ได้เนาะ ฝากไปสมัยนะครับผมเด้อ สวัสดีครับ